นั่งดีๆ ยืดตัวตรงๆ 8:21 โอ้ สวยเว้ย หมาเห่ากันละบัดเนี่ย นั่งดีๆ นั่งดีๆ หลับตาเข้า บักนั้นมันงวกหน้างวกหลังให้หยัง มันทันได้กินแส้อยู่นั่น มากับบักอัน บักปึกน่ะ บักปอกับบักปึก ยังอีก เอามันเนี่ยหมด บักกอกใส่หัวมันเนี่ย นับมาบักที่สามนั่นอยู่หน้าตัวนั่นน่ะ มันงวกหน้างวกหลังกูนั่นน่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ยืดตรงๆ มันสิงวกไปเฮ็ดหยัง อยู่หน้าคู่มดอ่ะแม่เนี่ย บักที่สามนับมาแต่ทางหลังนั่นน่ะ มาก็ไปลี้แถว ไปลี้หลบอยู่ทางข้างร้านกาแฟ เขาเจ้าไปเห็นไปก็เจิบเข้ามา เป็นหยัง เพราะว่าสิกลบเกลื่อน เพราะว่าสิตั๋วเขา ว่าเจ้าของมาทันโรงเรียนซั่นตั๋ว ไปหลบไปลี้อยู่นำข้างกำแพง พอได้ตอดเข้ามา หมู่เขามาเอากระเป๋าก็สิเข้าพร้อมเขาปั๊บ สวมรอยมา ตั้งแต่ชื่อมันก็ชื่อว่าบักปอ บักปึก ลูกยายรุ่นนี้ บ้านดงดิบนี่ล่ะ แม่มันชื่อรุ่นนี้บ่ พานั่งสมาธิ พาระลึกนึกถึงความดีเจ้าของ เจ้าของมาเฮ็ดอิหยังแหน่ ตั๋วหนึ่ง คันอันจะคิดก็ได้ ทบทวนเจ้าของ เตรียมพร้อมเจ้าของตั๋ว กลับมาก็มานั่งเตรียมพร้อมที่สิเข้ารับการเรียนการศึกษาการเรียนรู้ต่อไปตั๋ว รู้จักเตรียมตัวไป เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมพร้อม อยู่นำกันนี่ล่ะ เตรียมรับได้ เตรียมต้อนรับ เตรียมรับ เตรียมที่สิเผชิญกับสิ่งที่สิเกิดขึ้น บ่ว่าสิเป็นสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่บ่ดี สิ่งที่ร้าย หรือสิ่งที่ดี ความหมายก็อันเดียวกัน บ่ได้ต่างกัน ทำใจเตรียมใจก็ว่าได้ เตรียมแบบใด เตรียมเพื่อให้มันดีเด้ บ่แม่นเตรียมให้มันชั่วเด้ แต่อันนี้เตรียมให้มันชั่วเด้นี่ แทนที่สิมาสายแล้วยอมรับผิด พากันฟ้าวเข้ามา ขอโทษ รับโทษ รับอิหยัง ฟ้าวเร่งเข้ามานี่ ลี้ซ้ำอันนี้นี่ แทนที่สิเห็นอกเห็นใจเลยถืกแส่ไปซ้ำ กะหลบไปเลยตัวซั่นน่ะ คืบตุลูดไป หรือว่าตกกระไดพลอยโจน เพิ่นว่าภาษาไทย ตกกระไดแล้วก็เต้นตื่มไปนำ ก็เลยว่าเป็นโจร ตกกระไดพลอยโจน พลอยกระโจนไป ตื่มเข้าไป อันนี้ก็คือกันเลยล่ะ มาสวยก็ทำท่าสิตกกระไดพลอยโจนนำเขาไปตื่มไปอีก อันนี้คิดผิดชีวิตก็เปลี่ยน หาลางคนไปคิดผิด คิดนอกลู่นอกทางไปนี่แหละ แนวอบรมแนวหยังฟังหมู่นี่ก็เสยตุ้ยอยู่ก็บ่อันกระเตื้องขึ้น บ่นั่นบ่นี่บ่ดีขึ้น มีแต่เฮ็ดสวนไป เฮ็ดไปแนวบ่แม่นทางก็ไปนะ ซุมอันผู้ชายก็ไปหาสูบม้านำเขา ยาบ้ามันอันถืกลง ถืกลง พวมสิ 7 เม็ด 100 ละซุมื้อนี่ หาถามขายให้ผู้ใดก็บ่อันอึดแล้ว ร้านขายม้าก็ส่ำอันร้านขายขนม บ่อึด อยากไปซื้ออยู่ไสก็ได้ สี่ห้าเจ้าอยู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันก็บ่อึด เจ้าใหญ่ขาด เจ้าใหญ่ก็อยู่อ้อมแอ้มเฮือนขายอยู่เลาะเฮือนเฮานี่ก็บ่อึด นี่ก็เป็นความเสื่อมของสังคม ผู้อันหลงผิดเข้าไปก็ไปเสพ ไปสูบ ไปเสพ ไปรับส่งให้เขาซั่นตั๊ว เด็กน้อยน้อยๆ เนี่ย มีมอเตอร์ไซค์เนี่ย ส่งมาให้กูแน่สู กูสิให้สูบขาหนึ่งเท่านั้นตั๊ว ก็ปัง แล่นนำก้นเขา ส่งให้กูเม็ดหนึ่ง กูให้สูบเท่านั้นเท่านี้ ไปแล่นมาให้เขา จากนักเรียนดีๆ ก็กลายเป็นตกเข้าไปอยู่ในคุกในตารางเข้าไป ถูกจับติดนั่นติดนี่ ไปอยู่สถานพินิจ อันนี้ก็เอิ้นว่าคิดผิด ชีวิตก็เปลี่ยนไปทันทีแหละบัดนี้ เปลี่ยนไปในทางบ่ดี คันคิดไปทางผิดเด้เนี่ย คันคิดไปในทางดี กลับตัวกลับใจขึ้นมา ตั้งตนตั้งตัวขึ้นมา อันใดหมู่นี่ก็ต้องหนักแน่ มันก็ต้องฝืน เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้สนใจเรียนมาตั้งแต่เข้า ป.1 มาจนฮอด ป.6 ก็บ่ได้สนใจ อยู่พอม่อมมือม่อมมือมาซื่อๆ เขาก็ให้จบออกมา โรงเรียนประถมก็ส่งถีบส่งออกมา แฮงย้านมันบ่หนีอยู่ <laughs> ถีบส่งมามันก็มาเริ่มใหม่ สิมาเริ่ม ม.1 ม.2 ม.3 ใหม่มันก็ยาก เพราะว่ามันใจบ่เอา มันฝืนมา มันถิ่ม มันเป็นของฮ้างมาตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนแล้ว มันก็ต้องฝืนเจ้าของ ฮู้ว่าเจ้าของเป็นของฮ้างนี่ไคแน่ คันฮู้ว่าบ่ฮู้ตัวเจ้าของ บ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นของฮ้างของดีนี่ก็ยากเติบ แนวใดเป็นของฮ้างก็แก้ไข แก้ไข แก้ มันต้องหนักกว่าหมู่ก็บ่ต้องธรรมดาแล้วเว้ย เพิ่มเติมขึ้นไป เพิ่มเติมขึ้นไป การเรียนการศึกษามันด้อยหม่องหั้นหม่องนี้ เขาเจ้าเรียนพิเศษเห็นบ่ บักอันอิหยัง เรียนพิเศษจนว่าอัน 2 ทุ่มจั่งได้เข้าบ้าน 2 ทุ่มจั่งเลิกเรียนพิเศษ ขี่รถมาฮอดบ้านก็ 3 ทุ่มกว่า สอบติดหมอติดแพทย์ จุฬาอันดับ 1 หม่องหั้นหม่องนี้ โอ้ย มึงสิเป็นหยังนั่นน่ะ บักนั่นน่ะ น้องบักเบลน่ะ มึงเป็นน้องบักเบลน่ะ บักมดเบิ่งนู่นน่ะนะ บักที่สามน่ะ มันเป็นหยัง มันงวกหน้างวกหลังนู่นนั่น เอามานั่งหน้าตินี่ เขาก็เอิ้นงวกเจ้าของไปเฮ็ดหยัง บ่แม่นหน้าที่เจ้าของ บ่แม่นชื่อเจ้าของ คันคิดไปในทางดีก็ปรับปรุงเจ้าของขึ้นไป ตั้งตนตั้งโตขึ้นไป ปรับปรุงตัวเองขึ้นไป เฮ็ดจั่งใดมันสิคิดไปในทางดีก็ต้องฝืน เพราะว่าความอยาก ความมัก ความม่วน ความเพลิด ความเพลิน ความเล่น ความหัว มันเพลิดเพลินอยู่น่ะ มันบ่ฝืนเจ้าของบ่ได้ ผู้หญิงหมู่นี่ ผู้หญิงผู้หญิงนี่ก็ต้องฝืนคือกัน จากเป็นนักเรียนอยู่ดีๆ ก็ไปเป็นเมียพ่อค้าม้ายาม้านำบ้านเท่านั้นเด้อบัดนี้ สบายกูละว่าซั่น เงินก็มีใช้ ซื้อม้ามาสูบยามใดก็ได้ ข้อยบ่พอคาวนะ สิได้อุ้มลูกน้อยไห้นำก้นเขา มาอยู่นำข่อยแหน่ <laughs> จักสิไปเอาผู้ใดนะ อันเอาผัวแต่น้อยได้ลูกพร้อมบัดนี้ จักผู้ใดสิเอา ซั่วสิได้เป็นตนเป็นโต สามผัวสี่ผัวเข้าไปแล้ว จักสิไปหาอยู่หากินจั่งใด ขวดมันอยู่นำบ้านปีละเทื่อ คันมันเน่าก็บ่ได้อยู่ได้กินหยัง อันนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนไป เพราะว่าคิดผิดคือกันนี่แหละ คิดไปว่ามันสิเพลิด มันสิเพลิน มันสิดีจั่งซั้นจั่งซี้ คันได้ผัวแต่น้อยคือสิดี คันได้มีผู้บ่าวนำเขาเนี่ยคือสิคัก พุ้นตั๊ว มันคิดผิดไปได้นี่ล่ะ ชีวิตก็เปลี่ยนนี่ล่ะ <laughs> แค่คิดผิดชีวิตก็เปลี่ยนนี่ล่ะ เปลี่ยนไปบ่แม่นเปลี่ยนไปในทางดีเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีผู้ใดบ่แม่นสิดีเด้ ซุมมานั่นก็เลี้ยงตัวบ่ทันได้รอดจักคน ลักข้าวแม่ไปขาย ขอข้าวอันเติมน้ำมันเนี่ย ขอขายข้าวขายอันเงินแม่ขูด เงินแม่อยู่หั่นแหละ แม่ก็ไปกู้ ธ.ก.ส. มาใช้เบิด บ่มีแนวสิใช้สิกินสิอยากก็อย่าไป แต่ลูกได้เงินสูบมาเท่านั้นตั๊ว กลายเป็นของถิ่มของฮ้างหมู่นี่ล่ะ ของโสถิ่ม ของโสถิ่ม ของฮ้าง บ่อึดนำบ้านเฮานี่ มันละเกะละกะอยู่นี่ล่ะ ซุมผู้หญิงตาฝ้าตาฟางก็แล่นเข้าไปเท่านั้นตั๊ว นี่แหละคิดผิด คิดผิดแล้วสูเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นพ่อค้าม้าเป็นเทพบุตร เห็นพวกขี้ยาเป็นเทพบุตร นั่นตั๊ว ซุมื้อเขายังก็สิเฮ็ดอันกัญชาเป็นอันเซาเป็นยาเสพติด เพิ่นว่า เกิดมันสูบง่ายเข้าไปอีก แฮงก็สิหนักเข้าไปอีก นี่เป็นการระแวดระวัง ระวังภัย ภัยที่สิมาระหว่างทางเฮา ภัยที่สิเฮาไปบ่ถึงฝัน ภัยที่สิเฮาบ่ไปเรียน ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าไปหม่องนั้นหม่องนี้ก็ มันมีภัยมาดึงเอาอยู่ในช่วงระหว่างวัยเรียนนี่ ให้พากันระแวดระวังไว้ มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด